การเขียนเป็นการถ่ายทอดความรู้ ความคิด การเขียนเป็นลายลักษณ์อักษร เพื่อเป็นการสื่อสารให้ผู้อ่านเข้าใจ ลายมือที่หวัดไม่ชัดเจน ไม่มีผู้ใดอ่านแล้วเข้าใจได้ การเขียนนั้นก็ไม่มีคุณค่า ปัจจุบันพบว่าการเขียนกำลังอยู่ในสภาพที่เป็นปัญหา ส่วนใหญ่เขียนหนังสือไม่เป็นตัว ทิศทางการเขียนไม่ถูกต้อง การวางสระวรรณยุกต์ เครื่องหมายต่างๆ คลาดเคลื่อน ตัวอักษรไม่ได้สัดส่วน การคัดลายมือเป็นทักษะที่สำคัญยิ่ง โดยเฉพาะนักเรียนในระดับประถมศึกษา ครูจะต้องเริ่มฝึกลายมือให้ถูกต้อง สวยงาม และวางท่าในการเขียนให้ถูกต้อง เช่น การนั่ง การจับดินสอ การเคลื่อนไหวของมือ การคัดตัวบรรจง เส้นตัวหนังสือต้องตรง เรียบ วางวรรณยุกต์ การวางสระ ช่องไฟ ถูกต้อง การคัดลายมือทำให้นักเรียนเกิดวินัยในตนเอง มีความสุขุมในการทำงาน รวมทั้งการฝึกสมาธิให้ยาวนาน เกิดความประณีตในการทำงาน และฝึกนิสัยรักความเป็นระเบียบ ฝึกการสังเกต ฝึกความแน่วแน่ การคัดลายมือเป็นกิจกรรมอย่างหนึ่งที่จำเป็นต้องฝึกให้นักเรียนคัด หรือบรรจงเขียนให้สวยงาม คุณครูไม่ควรละเลยให้นักเรียนฝึกการคัดลายมือ เมื่อนักเรียนสามารถฝึกคัดได้สวยงาม จะทำให้นักเรียนเกิดความภาคภูมิใจในตนเอง ภาคภูมิใจในความเป็นชาติไทย ที่มีอักษรไทยเป็นของเราเอง จุดมุ่งหมายของการคัดลายมือ หนึ่ง เพื่อพัฒนากล้ามเนื้อมือ ตา ให้คล่องแคล่วในการเขียน สอง เพื่อเขียนตัวอักษรไทยถูกต้องตามหลักเกณฑ์ อย่างประณีต สะอาดเป็นระเบียบ ชัดเจน รวดเร็ว และอ่านเข้าใจง่าย สาม เพื่อให้เกิดความชำนาญ จากการคัดไปสู่การเขียนทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ สี่ เพื่อให้เกิดสมาธิในการทำงาน มีวินัยในตนเอง รับผิดชอบในการปฏิบัติงานให้สำเร็จ
ก่อนจะเริ่มคัดลายมือกันนะคะ เรามารู้จักบรรทัดห้าเส้นก่อนนะคะ เส้นแรกอันนี้เราเรียกว่าเส้น เส้นหลักนะคะ ส่วนเส้นล่างเรียกว่าเส้นฐานนะคะ อันนี้คือส่วนที่หนึ่ง ส่วนที่สอง ส่วนที่สาม ส่วนที่สี่นะคะ เวลาจะเขียนก็จะบอกว่าเริ่มจากตรงไหน หัวอยู่ตรงส่วนที่หนึ่ง ส่วนที่สอง หรือเริ่มจากเส้นฐาน หรือเริ่มจากเส้นหลักนะคะ ตัวถอฐานนะคะ หัวกลางหน้าค่ะ เฉียงหลัง เส้นตั้งขึ้นมา แล้วก็โค้งในส่วนที่หนึ่ง แล้วก็ลากซ้อนหยักขึ้นนะคะ ไม่เกินเส้นหลัก เชิงของถอฐาน อยู่ในส่วนที่หนึ่งนะคะ หยักขมวดค่ะ เป็นลักษณะหยักขมวดต่อไปนะคะ หัวของถอฐานอยู่ในส่วน ส่วนกลางส่วนที่สองนะ เรียกว่า หัวกลางหน้า ถอฐานจะมีลักษณะ หางซ้อน ค่ะ เชิงของถอฐาน อยู่ในส่วนที่หนึ่งนะคะ หยักขมวดค่ะ เป็นลักษณะหยักขมวด ถอฐานค่ะ ทอมณโฑนะคะ หัวอยู่ ส่วนบน ขมวดหยักโค้งค่ะ หยักโค้ง ในส่วนที่หนึ่ง ลาก ดิ่งลงมา ทะแยงนะคะแยงโค้ง แล้วก็ลากตรงลงมาถึงเส้นฐาน เริ่มใหม่ครั้งหนึ่งนะคะ หัวอยู่ในส่วนที่หนึ่งนะคะ ขมวด ขมวดหยักโค้งบน ขมวดหยักโค้งบนนะคะ โค้งแล้วอยู่ในส่วนที่หนึ่งแล้วลากเส้นดิ่งลงมาทะแยง โค้ง ดิ่งมาจบทอมณโฑค่ะ ทอผู้เฒ่านะคะ หัวอยู่ในส่วนที่สองค่ะ หัวหน้ากลางนะคะ เฉียง เฉียงไปถึงเส้นฐาน เส้นตั้งค่ะ หยักโค้งบน ลากเส้นดิ่งลงมา ม้วนกลางค่ะ ม้วนกลาง ส่วนหลังจะเป็นครึ่งหนึ่งของส่วนหน้าค่ะ ทอผู้เฒ่า โดยอีกครั้งหนึ่งนะคะ หัว หัวหน้ากลางค่ะ อยู่ในส่วนที่สองนะ เส้นตั้ง นะคะ หยักโค้งบนค่ะ ลากเส้น ดิ่งลงมานะคะ ม้วนกลางค่ะ ม้วนกลาง ส่วนหลังจะเป็นครึ่งหนึ่งของส่วนหน้า ทอผู้เฒ่าค่ะ ต่อไปนอนเนนนะคะ หัวอยู่อยู่ในส่วนที่สี่ค่ะ ลากเส้นตั้งขึ้นไป หยัก โค้ง โค้งอยู่ในส่วนที่หนึ่งนะคะ ลากเส้น ดิ่งลงมานะคะ ม้วนหลังค่ะ ส่วนหลังจะเป็นครึ่งหนึ่งของส่วนหน้า นอนเนนค่ะ ดูใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ หัวของนอนเนนจะอยู่ในส่วนที่สี่ ลากเส้นตั้งขึ้นไปค่ะ หยัก แล้วก็โค้ง อยู่ในส่วนที่หนึ่ง ลากเส้น ดิ่งลงมา ม้วนหลังค่ะ ม้วนหลัง ส่วนหลังจะเป็นครึ่งหนึ่งของส่วนหน้าค่ะ นอนเนนค่ะ ต่อไปดอเด็กนะคะ ดอเด็กหัวกลางหน้าค่ะ หัวอยู่ในส่วนที่สอง เฉียงไปด้านหน้าค่ะ ถึงเส้นฐาน ลากเส้นตั้งขึ้นไป โค้งในส่วนที่หนึ่งนะคะ แล้วก็ลากเส้นตรง เส้นดิ่งลงมา ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ หัวของดอเด็กเรียกว่าหัวกลางหน้าค่ะ อยู่ในส่วนที่สอง หัวกลมๆเต็มส่วนนะคะแล้วก็เฉียงไปด้านหน้าค่ะ ลากเส้นตั้งไปถึงส่วนที่หนึ่งโค้ง ตัวดอเด็กค่ะ ต่อไปตัวต่อเต่านะคะ หัวของต่อเต่าเรียกว่าหัวกลางหน้าค่ะ อยู่ในส่วนที่สองเฉียงลงมาตั้งค่ะ ไอ้โค้งบนค่ะโค้งบนลากเส้นดิ่งลงมานะคะ ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะหัวของต่อเต่าเรียกว่าหัวกลางหน้าค่ะ เฉียง เส้นตั้ง หยักโค้งบน แล้วก็ลากเส้นดิ่งลงมาค่ะ ต่อไปทอถุงนะคะทอถุงหัวล่างหลังค่ะ นะอยู่ในส่วนที่สี่ลากเส้นตั้งขึ้นไปโค้งหลังคาโค้งอยู่ในส่วนที่หนึ่งนะคะและลากเส้นดิ่งลงมาค่ะ ทอถุงค่ะ ดูใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะทอถุง หัวล่างหลังอยู่ในส่วนที่สี่ลากเส้นตั้งขึ้นไป โหหยักโค้งหลัง อยู่ในส่วนที่หนึ่งและลากตรงลงมาถึงเส้นฐาน ทอถุงค่ะ ต่อไปค่ะทอทหารนะคะหัวบนหน้าค่ะอยู่ในหัวอยู่ในส่วนที่หนึ่งลากเส้นดิ่งลงมาถึงเส้นฐานนะคะ เฉียงไปด้านหลังโค้งแล้วก็ลากเส้นดิ่งลงมาค่ะ ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะทอทหารหัวอยู่ในส่วนที่หนึ่งเรียกว่าหัวบนหน้าค่ะ ลากตรงลงมา เฉียงหลังโค้งและลากเส้นดิ่งลงมาถึงเส้นฐานค่ะทอทหารค่ะ ต่อไปทอธงนะคะพยัญชนะทอธงเริ่มจากเส้นที่หนึ่งนะคะลากเส้นดิ่งลงมานะคะขนาดของทอธงจะเป็นขนาด เศษสามส่วนสี่ แล้วก็หาง ซ้อนค่ะหางซ้อนอยู่ในส่วนที่หนึ่งนะคะ ทอธงค่ะดูอีกครั้งหนึ่งนะคะทอธงจะเริ่มจากเส้นที่หนึ่งนะคะลากลงมาถึงเส้นฐานขนาดเป็นเศษสามส่วนสี่ของตัวพยัญชนะปกติหางซ้อนค่ะหางซ้อนอยู่ในส่วนที่หนึ่งค่ะทอธง นอหนูนะคะหัวจะอยู่ในส่วนที่หนึ่งเรียกว่าหัวบนหน้าค่ะ ลากเส้นดิ่งลงมาถึงเส้นฐานนะคะม้วนหลังค่ะม้วนหลัง และลากเส้นตั้งขึ้นไปถึงเส้นหลักค่ะ ตัวนอหนูดูใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ หัวของนอหนูเรียกว่าหัว บนหน้าค่ะหัวบนหน้าอยู่ในส่วนที่หนึ่ง ลากเส้นดิ่งลงมาถึงเส้นฐาน ม้วน ม้วนหลังอยู่ในส่วนที่สี่นะคะและลากเส้นตั้งขึ้นไปถึงเส้นหลัก ตัวนอหนูค่ะ ตัวบอใบไม้นะคะหัวบนหน้าค่ะอยู่ในส่วนที่หนึ่งนะคะ ลากเส้นดิ่งลงมาถึงเส้นฐานค่ะ นี่ค่ะ นั่งฐานและลากเส้นตั้งขึ้นไปจากฐานถึงเส้นหลักค่ะ บอใบไม้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ หัวบนหน้าค่ะอยู่ในส่วนที่หนึ่งนะคะลากเส้นดิ่งลงมาถึงเส้นฐาน และลากเส้นตั้งขึ้นไปจากเส้นฐานถึงเส้นหลักค่ะ บอใบไม้ค่ะ ต่อไปตัวปอปลานะคะหัวจะอยู่ในส่วนที่หนึ่งนะคะเรียกว่าหัว บนหน้า ลากจากเส้นหลักมาถึงเส้นฐานลากขึ้นไปหางของปอปลาจะยาวไม่เกินสองส่วนนะคะ ดูอีกครั้งหนึ่งค่ะหัวของปอปลา เรียกว่าหัวบนหน้านะคะจากเส้นหลักมาลากเส้นดิ่งมาถึงเส้นฐาน แล้วก็ยาวขึ้นไปหางของปอปลาจะไม่เกินสองส่วน ปอปลาค่ะ ไปสระอุนะคะสระอุจะอยู่ด้านล่างนะคะอยู่เขียนส่วนที่สองค่ะ ลากลงมาสระอุจะอยู่ในส่วนที่สอง ค่ะต่อไปสระอูนะคะสระอูก็จะอยู่ด้านล่างของตัวพยัญชนะนะคะให้อยู่ในส่วนที่สองค่ะ ไม่เกินส่วนที่สองนะคะ สระอูค่ะ ต่อไปสระเอะค่ะหัวอยู่ด้านล่างต้องเขียนหัวก่อนนะคะและลากเส้นตั้งขึ้นไปค่ะ ตามด้วยวิสัญชนีนะคะวิสัญชนีตัวแรกอยู่ในช่องที่หนึ่งค่ะ วิสัญชนีตัวที่สองอยู่ในช่องที่สี่ค่ะ สระเอะค่ะไปสระเอนะคะเขียนหัวก่อนค่ะต้องเขียนหัวก่อนนะคะอยู่ในส่วนที่สี่แล้วลากเส้นตั้งขึ้นไปถึงเส้นหลักค่ะ สระเอค่ะ